พี่ขอเลือดเยอะๆขอเลือดเยอะ
อะไรนะคะ
ตัวเองทิชชู่ลูกกินเข้าปากไปแล้ว
ๆอ่า
เอาออกเลย
ไม่เอาแล้วพอแล้วทิชชู่
นี่นะ อันนี้คือร่องรอยของการอักเสบ หนูต้องกินยาแก้อักเสบนะ ไปร้านขายยานะ พี่เอื้อมขอคอมเมนต์แบบสุภาพนะคะ คือน้องเขาก็ทำทุกวิถีทางละ แต่ก็ไม่หาย ถามพี่เอื้อม พี่เอื้อมว่าหนูเจ็บตรงด้านมุมเองนะ
ใช่ค่ะ
หนูเจ็บตรงด้านมุมตรงนี้เองนะ แต่หนูไม่เป็นตรงโคน
ใช่หนูเจ็บตรงนั้นอะมันเหมือนกับหนูตอนนั้นเล็บหนูยาวมากแล้วหนูเดินกระแทกแล้วมันก็แบบ กดเข้าไปเรื่อยๆอ๋อ
นะคะ โทษนะคะ ขยับกล้อง เพชรดูขึ้นมา อึ๊บ
อืม
หายไหม
หายค่ะ
หาย ไม่เจ็บแล้ว
พอ
ไม่เจ็บ อย่างที่คิด
หนูมาจากไหน
สมุทรปราการ
เจ็บปะไม่เจ็บหรอ
สมุทรปราการ
ค่ะ มันออกมาแล้วเหรอคะพี่
ออกมาแล้วค่ะ อันนี้คือพี่เอื้อมต้องเขี่ยพวกเศษเนื้อตายหนูออก
ค่ะ
สงสัยแอร์มันเย็นเลยทำให้แว่นพี่ฝ้า
ไม่ใช่เราใส่ผ้าปิดจมูก เวลาพูดมันดังขึ้นไง
นิดนึงนะคะลูก
ค่ะ
โน
อ่ะ
ไม่เจ็บค่ะเจ็บแค่ตอนที่เหมือนกับว่าเอาของเอาอันนั้นออกแล้วก็ไม่ เหมือนมันไม่จิกแล้ว
โอเค
ไม่เจ็บหรอไม่เจ็บแล้ว
ใช่
เพราะว่าตรงนี้หนูไม่เป็น
ใช่หนูไม่เจ็บตรงนี้
เพราะเห็นไหมพี่เอื้อมกดตำแรงคือพี่เอื้อมจะดูออกว่าเล็บจะเอาจากตรงปลายออกหรือเอาจากตรงโคนถ้าตรงโคนหนูมีพี่เอื้อมก็เอาออกแต่นี่คือตรงโคนหนูไม่มีหนูจะมีตรงปลาย
ใช่
แต่เดี๋ยวพี่เอื้อมจะบอกว่าหนูจะต้องดูแลแบบไหนนะ
ค่ะ
หนูต้องแอดพี่เอื้อมส่ง รูปนิ้วเท้ามาให้ดูนะ
ค่ะ
ถ้าหนูจะต้องส่งมา ทุกวันทำแผลแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าหนูส่งพี่เอื้อมก็จะเข้าใจว่าหนูอยากหาย อันนี้หนูก็เป็นตรง ปลาย นิดนึงนะคะลูก
ค่ะ
นิดนึง นิดนึง ออกละ
โอ้
เดี๋ยวนะพี่เอื้อมสงสัย มันเหมือนแบบ เล็บมันตายอยู่ในเนี้ย จริงด้วย เดี๋ยวก่อนเมื่อ เหมือนเล็บมันตายหักอยู่ข้างในเนื้อ นี่คือเล็บนะ นี่นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ อ่ะ หายัง
หายค่ะเหมือนไม่มีอะไรข้างใน
มันไม่มีแล้วใช่ไหม เลือดไม่ออกเลย อ่ะพี่เอื้อมบีบ
ไม่เจ็บเลยค่ะไม่รู้
ไม่เจ็บแล้ว เสร็จ